เก่ากูขึ้นล้างจานให้แล้ว ตอบเด้ เห็นบ่กูก็นัดอันงงงงอยู่นั่น
มะปู ปูปลา
เดี๋ยวพี่
แกจะน็อกแล้ว
จะน็อกแล้ว
เดี๋ยวพี่ เดี๋ยวนะพี่นะตอนนี้เดี๋ยว หลานเดมอนเดี๋ยวได้กี่เนาะ เดี๋ยวแม่ไปเองไงมอนค่ะมันนานเท่าไหร่ เข้าล้างบ้านเลยมอนนะ
ปิด เปิดร้านเสริมสวยแต่บ่เปิดร้านนะคะ
หลังร้านจ้ะ เดี๋ยวแม่ไปเอง บอกว่าแม่ยายมนตลอด เพราะแม่ภาษาบอก เดี๋ยวแม่ไปเอง โอ๊ย มันนี่น้ำบ่ไหลนะ ข้าวหรือไข่
แม่อย่าหยอกกัน
นี่ไงแม่